ในคลิปก่อนเรารีวิวเครื่องชงกาแฟ De'Longhi อย่างละเอียดกันไปแล้วนะคะ วันนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพได้ง่ายยิ่งขึ้น เราก็เลยเลือกใช้แก้วกาแฟแบบใสค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการทำฟองนมนั่นเอง รุ่นนี้นะคะ เราซื้อมารู้สึกว่าตอบโจทย์คนรักกาแฟมาก เพราะว่าฟังก์ชันนี้อเนกประสงค์เลยค่ะ เลือกความเข้มข้นของกาแฟได้ เลือกชนิดของฟองนมก็ได้ เลือกระดับการบดเมล็ดกาแฟก็ได้ ตอนนี้นะคะ เครื่องกำลังอยู่ในการทำฟองนมค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ดูฟองสิคะ นุ่มน่าทานมาก และระหว่างนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการบดเมล็ดกาแฟค่ะ เสียงอาจจะดังสักหน่อยนะ เอาละค่ะ นับถอยหลังได้เลย มาดูกาแฟกันนะคะ ว่าจะไหลออกมาน่าทานขนาดไหน เอ๊ะ มาหรือยังนะ มาหรือยังเอ่ย ไม่ได้สิ อย่าทำให้ฉันหน้าแตกนะ เครื่องน่าจะประมวลผลอยู่นะคะ เดาเอา <laughs> เอ๊ะ ชักจะนานไปแล้วนะ มาแล้วค่ะ เริ่มแล้ว และในที่สุดก็ สวยงามค่ะ perfect มาก ต้องมีติดบ้านมาแล้วนะคะ เครื่องตัวนี้ถือว่าเป็นการต้อนรับวันใหม่ที่แสนสุขสมใจค่ะ ใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เรามาดู finish กันค่ะ หน้าตาน่าทานมากสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ